ต้อง
อ๋อ
ต้องกระไรเนี่ย
พ่อเมาไปไสมานำหาอ้อมบ้านอยู่
เป็นภาษา
เอานะ
ฮะ
ฮะ
ไปไสมา
ไปมาจะ ตัวปฐมเลยนี่แม่
นคร
เออเพิ่น
ย่างแตะกาฬสินธุ์ฮอดนครปฐมแล้วย่างกลับมานี่บ่
เอออย่างอ่าถึงมือกันเนาะ
ปาดมันจักพันกิโลล่ะ
ถึงมือกันไม่เจ็บที่ชิมเลย
ย่างคือขี่เครื่องบินไปนครปฐม
เพียงกิน เดี๋ยวนี้เออ
ขี่เครื่องบินผู้ใดออกค่าเครื่อง
ขี่เครื่องบิน
เพียงกินไปพาเมียให้เมียไปพาเมียเออเฮ้ยบ่
บินให้ มื้อนี้เพิ่น
บ่ปกติ
อีบ่
บ่ปกติเด้อค่ะ
เออ
ถ้าปกติไม่เป็นแบบนี้แหมนุ่งเสื้อตั้งสามตัว
มันขากันที่หมดบ่เขาไป
ฮ้อนกันเนาะเนาะ
เกี่ยมือเขาเลย
ฮ้อนบ่พ่อคือนุ่งเสื้อหลายตัวแท้
ใส่เสื้อสามตัวโลดอือ
ไม่เขาเหมือน ที่พอว่าเราบ่เคยเบื่อ
อ๋อ
พอมึงทีแล้วกัน เออ ดีเลยป่ะ
หันมาหันมามาบอกเลข เอฟ ซี นี่มาเพิ่นสิได้ค่ากับข้าวสิออกตัวใดงวดนี้งวดวันที่สิบหกนี่
เออเจ็ด เอ้กูนี่ มันถูกไปอ่ะ
ตัวใดพ่อตัวใด
เว้ยเช่าขึ้นผม
ให้อยู่เงินซาวเงินร้อยนะ
เออเออ เราลอยไหนเราเมียเนาะ มันจะได้ไปข้างเนี่ยปี
ให้ ตัวใดเนาะตัวมันสิออกพ่อเมา
เออบ่เออ คนถูกเอาก็เช่าละ
เอาเอาจักซาวก่อน
มันไว้
ฮะ
จับที่นั่นแหละ เออ
สิให้อยู่คันให้แล้วสิไปก่อนบ่บอกเลขหั้นเด
เออ้ได้อยู่มันเป็นอย่างอย่างได้อย่างน่าอยู่นี่
ตัวใดเลขตัวใด
แม่มัน
บ่เอาได้เปลือกมังเงาะบ่เอาสิเอาเลขมา
ผี เออเอาดิ
อืม
นี่ได้อยู่ได้อยู่
เอาใส่กระเป๋าไว้เอาใส่กระเป๋าไว้
นี่คือ
<laughs> กินเปียบักเงาะ
อืม
ตัวใดสิออกพ่อ
เอ
เอาสองตัวแคนๆพ่อเด้อ
อ มันสิไป บางแสนบางนึงมาเออ ไปรับประสาทตรงนั้นมาเพราะว่ามึงได้
ผู้ใดสิไปเอาข้าวสาก
เอา
แน่ล่ะ
อยู่บางแสน
ถามเลขคือเว้าไปบางแสนพุ่นเนาะบัด
เว้ย น่าคือนี่มันบ่เปลี่ยนก็ได้ดอกเยี่ยมแบบนั้น มันไปบวชไปสิว่า
มื้อนี้บ่ปกติเด้อน่ะ
น้องไปเห็นบ่ เป็นกูแม่เด้
เอาเอาตัวใดตัวสิออกอะ
เออเออเออเหมือนกูใหญ่ มันจะออกแล้วจะบอกให้
บอกมา
ไปกันเลยไม่เห็นไฟยังไป ไฟอยู่ในห้างเห็นไปเห็นดี แต่ฟังใหญ่เลยจะบอกเจ็ด
บอกเลขบอกเลขไหมไอ้เมา
จ่ายแล้วก็นี่บาดมือหันบาดหมูตายว่ามึงเด้อ
หันมาบอกเลขไว้หันไปเบิ่งแต่คอกตั๊กแตนเว้ย
มันก็แบงเลยบ่นี่เออได้อยู่เออใครอยู่
ตัวใดพ่อตัวสิออกพ่อ
แม่เอาไฟชี้หน่อยตัวน้อยขึ้นโลก
ฮะ
บ่บ่บ่เอามันเออมันก็นี้เออ
บ่หนูสิเขียนเอาดอกคันพ่อเขียนพ่อเขียนภาษาจีนอ่านบ่ออก
เออ ภาษาจีนนี่อันนึงอยู่แต่ว่ามึงยังกินปูถึงมึงยังกัน เออ
ออกตัวใดพ่ออย่าบอกเด้อว่าออกทะเบียนรถคันนี้
เออ มันคือไปเป็นอย่างแต่ว่าบางอันกินดีเลย
หันไปทางนั้นพี่น้อง
เที่ยวเขาไปว่าจะขี้ก็ไปไปข้ามบ่มึง มันก็มีแต่มึงกินใบนะมึงโอ้ยสมัยเลยแม่มันต้องไปเกี่ยวไปยังไง
เพิ่นบ่เป็นตัวของตัวเองเด้อพี่น้อง
มันไปหาเจ้า มันไปจะเกิดเนี่ย
ตัวใดพ่อตัวใดหัน
นั่งหันหน้าหันหลัง
โอ้ยเขาพูดดี
มาบัดนี้
หน่อยเป็นอย่าง
เอาถามปู่กันน่ะเลขสิออกตัวใดงวดนี้พ่อ
เออ เออ ถ้าเขาเนี่ยเรียกไม่เบิ่งหนัง
เอาสองตัวพ่อ
เอาที่เสือเข้าหอมนี่ไปเลย
เก้าสอง
เออ
เอ้ย
เก้าสองอีแม่เอ้ยพะ
เก้าสองน่ะ
ไม่เขาเสีย้เลยได้หยิบ
นะโอ ย เขียนถือบ่นี่เก้าสองมันบ่
เออเก้าสองเถือกอยู่
บัดนี้ตัวใดอีก
นี่มันทีเลย ไม่ใช่นี่ค่ะตื่นเขาอยู่ละเป็นตัว
ให้ซ้ำนี่แม่นบ่
เอ้ยจำนี่ละ
อืม
มีเลขสามตัวบ่
เลขสามตัวมันก็สามสาม
สาม
หกอยู่
สามสามหก
เออ ว่านี่พอใจเพิ่นว่า
มีแค่นี้
สาม
เออขอให้
สามหก
กิน อันนั้นกินท้องจ้ะมันจะไปเอาไปเป่า
มีซ้ำนี่เนาะพ่อเมาเนาะ
เออเสียงไว้เออมันบ่ไก่มันเป็นหมา
คันตัดมันก็จะเป็นสามสามกับสามหก
กิน กินเปี้ยบักยังกินปลาที่โอ้ กินเขาหลายว่าก้อยไปเขาสิไปเลยคือว่า <laughs> ไอ้หมู่คน เออ
นนทิยาเขียนถือบ่
เถือกที่แม่
เก้าสองกับสามสามหกตัดให้แล้วสามสามกับสามหก
ว่า อยู่อย่างกลางวัน
มีซ้ำนี่มันบ่
เออนี่แหละป้าดมาหลายตรงนี้ เอาไปเดียวนี่ก็ไปไม่บาทแล้วแม่มันเหรอ คือเขา
ซี่ซี่ตัวใดสิออก
เขาจะได้ไปบ่โมล่าจะสองเขาตั้ง
อืมว่าให้เขียนพ่อเมาเขียนหลายตัว
เออ เออ
เขียนเลยเขียนไปทั่ว
ครับ
ซี่เอาตัวใดจะออกซี่
เว้ย มันก็ตัวตัวนี้เนี่ยอันนี้มันมีอยู่แล้วมันจะไปไปแกะไปหันนั่นไปแกะให้มัน
เอาซี่ซี่ย่ำย่ำก็นะตัวใดสิออก
เออเดี๋ยว เออมันนี่อยู่ตรงไหหน้าเขาอยู่
ใส่
ว่า เออเดี๋ยวเสีย โอ้ยว่า
สิออกอีหลีบ่สามสามนี่คือสิ
ออกเยอะเลยทำสารนี่
ออกอีหลี
บ่เลี้ยง บ่เลี้ยงมีหมอลำเขาเขามี
อา
ตกงานนั่นเด้
<chuckles>
โอ้
ออกอีหลีมันบ่สามสามนี่
อืม อันตามบอกเยอะหรอก
ว่ากันออกเลขเบิ้ลสามสามนี่สิบ่
น้ำจานนี่มันออกอยู
บ่ได้ลงทุนหลายเด้
่แต่ว่าที่เบียด เก่านี่ว่าจะมีอยู่ อืมเรื่องเก่ามีอยู่เป็นน้ำตามเนาะ
ฮะ
น้ำตาลที่เก่านี่ขังนี้เขาก็มาให้ไปเพิ่ม
อ้าวมีซ้ำนี่เนาะ
เออเพิ่มเพิ่มกัน
แนวทางของพ่อเมางวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกแปด
นี่ไปตายอยู่
เลขสองตัวมีเก้าสองเลขสามตัวมีสามสามหกตัดให้แล้วสามสามกับสามหก
เออคนปูกัน เออ เออนี่ก็เป็น ที่บ้านเล่นเออ
ตัวที่มันจะออกคือสามสามแม่นบ่
อืมเออถึง
ออกแท้มันบ่
โอเคเขาไปปลดเกษียณมาได้
อ้าว
ไปยังทั่วไปหันบอก
ให้เอฟ ซี โชคดีนำเด้อ
จับ
บ่โชคดีเพิ่นบ่ให้เด้อค่ะกับข้าว
สามหน่วย สามหน่วยเก้าจ้ะมีหัวยอดเอออะ เขาบอกหนังหัวยอดได้บอกกันเว้ย
มันบ่เป็นตัวของตัวเองเนาะแม่เนาะ
ใบเสียบอกว่าไงตัวเว้ย
<laughs> สิเว้าอยู่
เฮ้ย
<chuckles> หันหน้าหันหลังอยู่บ่
เอฟ ซีพิจารณาเด้อค่ะ
บายกันนะ
บางครั้งเลขมันก็มาแปลก
กูก็จะได้มึงเหรอเฮ้ย
ๆนะ
เออมันดูอยู่เขาเขาเลยแจ้งนี่
แม่ดวงไปไสพ่อเมา
ผมเป้าเจ้า
พ่อเมาแม่ดวงไปไส
ฮะ ไอ้บวงก็อยู่นะเพราะว่าเขาไปตายก็ไปสักข้ามนี้ไปหวานนี่ด้วยนะห้องซุ่ม แล้วก็ลุกไป เห็นเมื่อไรดอกจากพ่ออยู่ผู้เดียวไป รีบรีบรีบไปดูไปเบิ่งอย่าง
ไปหนองหวาแน่ไปสาข้ามแน่
เออ
ตอนค่ำๆมาก็มานอนบ้านคือเก่าแม่นบ่
เนี่ย เพราะว่าเขาไปของมันว่ารู้เขาทันหรือบ่เบี้ยเคได้อยู่นี่ของกูพูด
เพิ่นเว้าทั้งภาษาไทยเว้าทั้งภาษาลาวเว้าทั้งภาษาจีนนะพี่น้องฟังยากจักหน่อย
เห็นมา อื มเออเอาใส่เอาเดี๋ยวเขาถูกยิงเขาเป
แต่ว่าเลขมันมีส่ำนี้เนาะแม่ตุ้ยเนาะอ้าวแม่ตุ้ยอธิบายดู
ค่ะ
เออ
แม่ตุ้ย
นี่มูมันมาข้างที่กูอยู่
นะคะ
อธิบายก็เพิ่นบ่ได้ฝันเนาะ
ทำ
เพิ่นบ่ได้ฝันเพิ่นบอกเป็น
อืม
เพิ่นบ่
โต
อืม
ได้ฝันเพิ่นบอกเป็นโตแหมเพิ่นว่ามันสิออก
นี่เจียนกินกะกูไม่อยาก
สามสามหก แล้วก็เก้าสอง แล้วก็สามสามสามหก
น้องเนี่ยมันเขาได้บรรลุบังไปดังพีนะ
เพิ่นว่ามันสิออกสามสามเพิ่นว่า
นะคะเขียนตัวแดงให้แล้วเพิ่นว่ามันจะออกสามสามถ้าเป็นถ้าสามสามจริงๆสิซื้อง่ายเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
อืม ไป เจ็บเขาไปที่
ค่ะ มันเป็นเลขเบิลเนาะ
โอ้ยเขาเอ
เลขเบิ้ลเราแค่ล้งทุนซื้อบนซื้อล่างแค่นั้นนะคะบ่ได้ลงทุนหลาย
ยเก็บ จานเขาก็ได้เจอ
ค่ะ
ไปเสียให้
โอ้
พิจารณาซอยกัน
อืม
ไปแล้ว
นี่นะ
เอ้า เพิ่นสิไปเอาเสียไผ
นี่ท่านเอาไปเผาเนี่ย
ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้
เก้าล้านเออ
อเพิ่นสิได้ฝากค่ากับข้าวค่ากาแฟมาให้
ครับ
ครับ <chuckles>
สิไปไสต่อบัดนี้บ่มีงานเกี่ยวหญ้าแม่นบ่
เนี่ยเจ้ากินแดง เออ
บ่ได้เกี่ยวหญ้าแม่นบ่พ่อ
เจ้าเนี่ย เออเจ้าเนี่ยกินแดง
เขาเจ้าบ่จ้างเกี่ยวหญ้าให้งัวบ่
เจียวอยู่
เกี่ยวหญ้าให้ตั๊กแตนแม่ดาวบ่
เออ
นี่หญ้าอยู่ป่ามันนี่เกี่ยวให้แหน่นี่
เจียวอยู่จะว่าได้อยู่เนี่ยเออเจ้าคนคำกันมาเจียวคำ
อืม บางครั้งก็เว้ารู้เรื่อง
เกี่ยวยามค่ำ
เออเจียวได้ก็ได้
ไปเกี่ยวยามค่ำเลาว่ามันร้อน
รอดินเฮารอดินพวกนึงเออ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 
บางทีก็เว้ารู้เรื่องบางทีก็เว้าบ่รู้เรื่อง
พ่อไปนี่เออเลือกอยู่
เลาจะบ่เป็นตัวของตัวเอง
พ่อเป็นยังพ่อเป็นยังเป็น
นะคะ
แต่คนหลายได้เป็นประกอบเนาะ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
ที่เลือก
ถ้ามันออกเลขเบิ้ลนี่จะซื้อง่ายเนาะ
ยังพอ แต่ถือ
อ้าวให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อพ่อเมา
เออ
นะคะ
ไพ่เป็นยังบ่ไปคิดปะ
<laughs>
ยังพี่
เว้าหยัง
ว่าจะคอยยังไม่ยัง